เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สี่ แล้วนะคะสำหรับงานเทปูนพื้นลานเทียนอันหมานค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ถนนเริ่มนะคะ เริ่มปูบล็อก แล้วก็วางไวเมดมาถึงเงินศูนย์กันแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ชาวชุมชนนะคะ รวมถึงท่านสมณะก็ช่วยกันนะคะ ไวเมดธรรมดานี่นะคะ คนงานก่อสร้างก็อาจจะไม่กี่คน แต่พวกเราค่ะแรงน้อยก็ช่วยๆกันนะคะ ช่วยๆกันวาง ช่วยๆกันยก แม้แรงน้อยๆแต่ว่าเหมือนมดงานค่ะ ก็สามารถยกกันขึ้นได้อย่างสบายๆกันเลยนะคะ พวกเราก็อาศัยพวกมากค่ะ พวกมากทำอะไรสำเร็จอยู่แล้วนะคะ ซึ่งในช่วงบ่ายค่ะ ก็จะเป็นการแบ่งกลุ่มนะคะ ของคุ้มสีต่างๆ ช่วงบ่ายก็จะเป็นคุ้มสีชมพู สีสีม่วงนะคะ แล้วก็ช่วงเช้าก็จะเป็นคุ้มสีเหลือง คุ้มสีส้ม แล้วก็คุ้มสีแดงนะคะ ก็พวกเราก็จะแบ่งออกเป็นสองช่วงค่ะ ช่วงเช้า เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยง เมื่อเช้านี้ถึงเที่ยงเลยนะคะ แล้วช่วงบ่ายก็ประมาณบ่ายสองโมงจนถึงเย็นกันเลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าพวกเราเนี่ยเริ่มคล่องตัวกันแล้วนะคะ คล่องตัวกันแล้วโอ้เริ่มจับไวเมดกันเป็นแล้ว เริ่มกำหนดทิศ เริ่ม เริ่มรู้แล้วนะคะว่าไวเมดจะต้องวางยังไงไม่ให้ดีด เริ่มเข้าใจแล้วว่าอ๋อวางยังไงแล้วก็เวลาเทปูแล้วเนี่ยจะต้องยกไวเมดอย่างไร <laughs> สิ่งนี้นะคะที่ทำให้พวกเราได้ได้เพิ่มทักษะนะคะ สิ่งนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะสำหรับงานก่อสร้างบ้านเมือง โดยเฉพาะบ้านเมืองของชาวอโศกนะคะ ที่พวกเราเป็นหมู่บ้านคนจน ทุนน้อย การที่พวกเราได้ช่วยเหลือตนเองทำอะไรด้วยตนเองได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ท่านสมณะด่วนดีสุชโวนะคะ อดีตท่านก็เป็นผู้รับเหมาค่ะ มาครั้งนี้นะคะ ท่านก็สำคัญมากเลยค่ะ ที่ตอนนี้ก็ถือว่า เป็นผู้คักแน่ที่จะมาสอนพวกเรานะคะ แรงไม่มีค่ะ แรงน้อยจริงๆ แรงน้อยแต่ว่าคนเยอะ คอยดูนะคะ แรงน้อยคนเยอะจะสำเร็จหรือเปล่าค่ะ ไวเมดก็จะเป็นเหล็กเส้นนะคะสำหรับวางเพื่อปูพื้นค่ะ อ้าวมาดูกันนะคะ เราอาศัยพวกมากค่ะ ความยาวก็หลายสิบเมตรหนักนะคะ จริงๆแล้วไวเมดทั้งหมดนี้หนักค่ะ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่ เขาเรียกว่าถนนทั้งเส้นเลย ก่อนถึงเฮินศูนย์ จนถึงสะพานโค้งรุ้งอ๋อไวเมดแผ่นนี้ยาวจริงๆค่ะ ยาวจริงๆค่ะ ไม่ไหวกันตรงไหนก็มีคนมาเสริมนะคะ อ่ามีการขอแรงขอแรงค่ะขอแรง
ข้ามฝั่งข้ามฝั่ง ข้ามฝั่งเลย
อ่า อ้าว <laughs> อาจจะต้องไปช่วยแล้วนะคะ จะต้องมาช่วยแล้วนะคะว่าต้องระวังระวังเหล็กค่ะระวังเหล็ก โอ้ต้องมาช่วยแล้วนะคะ ตอนนี้ขาดคนนะคะตัวดิฉันเองก็เลยจะต้องมาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ อ่าต้องค่อยๆวางนะคะ อ่าต้องช่วยกันยกอ่ามาแล้วนะคะวางแล้ว อ้าวหลีกหลีกหลบหลบค่ะ อ่าพลิกกลับ
ในน้ำความช่องว่างพอดี
อ่าตอนนี้นะคะ <laughs> ต้องต้องมาช่วยนะคะต้องมาช่วยพอดีขาดช่วงพอดีค่ะ อ่าวางค่ะวางค่ะ อ่าสำเร็จนะคะก็คือ เริ่มต้นตั้งแต่ห้องน้ำข้างข้างเฮือนศูนย์ค่ะจนถึงนู่นเลยค่ะเชิงสะพานโค้งรุ้งนะคะก็ถือว่าการวางไวเมด โดยคนจำนวนมากนะคะ คนละนิดคนละหน่อยก็ไม่หนักค่ะ เราจะให้ท่านผู้ชมนะคะมาดูความคืบหน้าค่ะ ความคืบหน้าบริเวณนี้นะคะ บล็อกนี้เป็นบล็อกแรกค่ะวันที่สิบแปด นี่นะคะ เป็นบล็อกแรกวันที่สิบแปดแห้งแล้วนะคะวันที่สิบแปดแห้งแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นสิบเก้า ยี่สิบแล้วก็เริ่มเทนะคะอันนี้เป็นวันที่สิบแปดกับสิบเก้า นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นฝั่งโน้นนะคะก็คือเมื่อวานนี้ ได้เททั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือ จะเทฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะซึ่งทางสุรเดชภัยเมืองก็บอกนะคะบอกว่าจะพยายามปิดจ็อบให้ได้วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมเพราะว่าจะต้องเตรียมงานตลาดอาริยะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองเลนนี้ค่ะสองบล็อกนี้นะคะ ก็ น่าจะเสร็จพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้เพื่อที่จะขัดพื้น แล้วก็เตรียมงานค่ะ ยี่สิบสองน่าน่าน่าจะเสร็จวันนี้ไม่เสร็จค่ะอาจจะยี่สิบสองหรือว่ายี่สิบสามแล้วก็ส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้เสร็จแล้วค่ะ ท่านผู้ชมก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเรือสองลำนี้เลยนะคะเรือสองลำนี้อยู่ที่ จริงๆก็อยู่ที่บริเวณเชิงสะพานโค้งรุ้งค่ะ อันนี้จะเป็นซิโตนเฮาส์หลังแรกของบ้านราชนะคะหรือว่าเป็นโมเดลของบ้านราช เพราะว่าการที่จะเทพื้นเนี่ยจะต้องดูระยะระยะของรถที่จะเข้ามาเทด้วยค่ะก็เลยเว้นช่วงนี้ไว้นะคะแล้วก็มาเทฝั่งนี้ก่อนรถเทปูนรถโม่คันเล็กก็จะได้ขับรถมาแล้วก็เทได้ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ก็คือบ้านพลังบุญนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะลานใหม่นี้จะอยู่หน้าบ้านถนนบ้านพลังบุญเลยค่ะ ห้องน้ำด้านนี้นะคะอีกสักหน่อยท่านผู้ชมก็จะไม่เห็นแล้วนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็มีกิจกรรมที่จำเป็นต้องใช้เนี่ยห้องน้ำนี้ก็จะไม่อยู่แล้วนะคะ แล้วอีกไม่กี่วันค่ะเราก็ต้องมาชมกันนะคะว่า ลานนี้จะเสร็จเป็นยังไงตอนนี้ยังเป็นดินอยู่นะคะ อีกหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ เมื่อเช้าพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ค่ะได้มาชมตั้งแต่เช้านะคะวันนี้พ่อครูเดินมาสองรอบเลยค่ะรอบเช้ากับรอบบ่ายที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือบริเวณเรือโคกใต้ดินค่ะอีกสักหน่อยนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินสถานที่แห่งใหม่นะคะของราชธานีอโศกซึ่งจะต้องมีการตกแต่งเพิ่มเติมอีกเช่นกันค่ะแล้วก็โดยเฉพาะลานเทียนอันหมานนี้นะคะก็จะปรับปรุงมาถึงบริเวณทางขึ้นด้วยเช่นกันค่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้จะเป็นถนนทางขึ้นนะคะทางขึ้นแล้วก็ลาดขึ้นไปเรือโคกใต้ดินเมื่อเช้านี้ค่ะพ่อครูสมณะโพธิรักษ์เดินมาดูค่ะแล้วก็ดำรินะคะบอกว่าให้ปาดถนนนี้ออกค่ะทางนี้จะให้รถขึ้นไม่ได้รถไม่ต้องขึ้นไปนะคะแล้วก็ปรับเป็นบันไดค่ะแล้วก็บันไดแห่งนี้ก็จะเป็นบันไดสามขั้นแล้วก็มีชื่อบันไดด้วยนะคะมีชื่อบันไดว่าพานทองแท้ขั้นที่หนึ่งพินทองทาขั้นที่สองแล้วก็แพทองฐานขั้นที่สามค่ะเราต้องมาดูนะคะว่าบันไดสามขั้นขึ้นเรือโคกใต้ดินแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นลานเทียนอันหมานที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะคะทั้งท่านสัมมานาท่านสิกขามาศชาวชุมชนแล้วก็นักเรียนสัมมาสิกขาค่ะที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำเรียนเทียนอันหมานตามดำริของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์คิดว่าเทียนอันหมานในอนาคตนะคะก็จะเป็นลานอเนกประสงค์โดยที่คิดว่าเป็นลานอเนกประสงค์เพื่อสาธารณประโยชน์อย่างแน่นอนซึ่งลานประมาณ สามพัน กว่าตารางกิโลเมตรนี้ก็หวังว่านะคะพวกเราอาจจะได้ชมกิจกรรมเด่นๆหรือว่ามีกิจกรรมอะไรต้องติดตามนะคะ นี่นะคะก็สุดสุดถนนทางนี้แล้วนะคะ มองข้างหน้าของท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นเฮือนศูนย์ศูนย์แล้วนะคะต้องมาลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ
บเยิน